เราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ
โอ้ เมื่อยแฮงเนาะ
เมื่อยแฮง
นี่
บรรยากาศไฟแดงเนาะทุกคน
นี่
มีแบบ
ถ่ายอยู่พี่เนาะ
บอลนอน เอาเสามันนอนเลย
การซ่าเด้อทุกคน
เพราะว่ามีเพราะว่าเป็นอาชีพหลักของคนที่นี่เนาะ น่าจะเป็นแบบ สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO หรือ AKHA ZAYO ทุกคนมื้อนี้เราก็สิมารีวิวหมู่บ้านเกิดของคุณน้องสองคนมื้อนี้ก็อยู่กับ ไอ้หนุ่มบ่าวอาคาสองคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะคือแพลแซและก็อาตาเองทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านหญ้าไชเก่าทุกคน ที่เป็นหมู่บ้านเกิดของ คุณน้องสองคนเองเนาะมื้อนี้ก็ ฝนตกฝน ฝนตกฟ้าฝนบ่เป็นใจเนาะตอนนี้ก็ฝนตกค่อยๆเนาะมื้อนี้ก็เป็น เวลาตอนเที่ยงๆแล้วประมาณหนึ่งโมงสองโมงแล้วเนาะ อันนี้จะเป็น กลางใจกลางหมู่บ้านเลยมื้อนี้สองที่มาเปิดแต่อยู่หมู่บ้านนี้จะเป็นทางเข้าจากมาจากตัวเมืองเมืองสิงห์แล้วก็นี่ ตักไปทางพุ่นทางซ้ายมือของอาตานี่จะเป็นไปเส้นทางไปสู่บ้านห้วยตาดบ้านโบคุปะพุ
มีหลายบาท
ซบลาไปเนาะมีสี่หาสี่สี่บ้านเนาะจากทางนี้ไปสี่บ้าน เราเคยแบบไปไทยมาแล้ว นำไอ้ไม้โมกุลเนาะเราก็ได้ไทยไปได้รีวิวไปแล้วหลายหมู่บ้านเนาะอันนี้ก็อยู่เราก็อยู่นี่อยู่ที่ใจกลางหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราตอนทำอิฐนี่แม่เราสิไปเบิ่งโรงเรียนก่อนเนาะโรงเรียนอยู่หมู่บ้านยาไซเก่านี่ก่อนว่าสิเป็นรูปทรงลักษณะเป็นแนวใดเนาะถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่า มีเสียงที่แทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าเป็นเขตชุมชนเนาะเพราะว่าเราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ <coughs> โอเคไปติดตามรับชมกันเลยทุกคน โรงเรียนนี้ที่อยู่ไกลจากตัวหมู่บ้านจาก ประมาณร้อยไปเมตรเนาะนี่
แม่น
เส้นทางก็สิ เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะลุกลังหน่อยนึง บ่ได้ปวดแปลงบ่ได้บ่ระบาดทักษะโดนแล้วเนาะ โอ้ยากเด้อ ติดตามรับชมกับไมค์ยาวๆเด้อ ถ้ามีความคิดเห็นหรือว่า ความเห็นอย่างใดก็สามารถเขียนคอมเมนต์ติชมกันมาได้เนาะถ้ามีข้อใดขาดตัวบกพร่องอิหยัง ที่ บ่ได้ตามที่ท่านผู้ชม ขอมาก็ขอโทษขออภัยเนาะ
นี่เป็นห้องการบ้านของเราเนาะ
อยากที่แบบ
นี่ ย่านตึกบ่แบบ
จุดไฮไลท์ของหมู่บ้านค่ะนี้จะเป็น เล้าข้าวบ่อนเก็บเมียนข้าวทุกคนหลังจากที่เรา
แม่น จะมีเล้าข้าว
หลังจากที่เราได้ เกี่ยวข้าวตามเก็บกู้ข้าวเสร็จแล้วเราสิมาเอาไว้อยู่นี่เนาะแล้วจุดไฮไลท์พิเศษแม่น สิมีหนุ่ม หนุ่มที่กำลังขึ้นใหม่สิมานอนอยู่นี่เพราะว่าเขาเขาเจ้าก็ ตีตัวเอาจากเอาจากพ่อแม่เพราะว่าเป็นเริ่มเป็นหนุ่มแล้วมีแบบอยากอยู่แบบส่วนตัวใช่นะแล้วก็ที่มาเอามา นอนอยู่แบบนี้ที่มีแบบบอนนอนหมดเลยนี่ที่มีบอนนอนนี่ อยู่ใต้อยู่ใต้จะเป็น อยู่ใต้จะเป็นแบบ ข้าวข้าวเปลือกข้าวที่ยังบ่ได้สิ ที่ขับเนาะ
เข้าเปือน
ข้าวเปลือกเนาะแล้วก็อยู่เทิงหันแม่นจะเป็น จะเป็นบ่อนนอนสิเป็นปลูกซากอิหยังเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่น
นี่ได้รออยู่ตัวมามามุมเบิ่งโทรศัพท์นี่โอ้เป็นเรื่องธรรมดาเด้เนี่ยตัวนี้
ไทยให้เบิ่นเนาะ เนี่ย เนี่ยสิไปให้เบิ่น
นี่
เนี่ยทุกคน
เป็นบ่อนนอนเนาะ คล้ายๆคือกันหมดทุกหลังนี่สิมีมุ้งสิมีบ่อนนอนเต็ม
เนี่ย ขออนุญาตเนาะ
อ๋อเอาบ่บ่เอาบ่ถ่ายแล้วเนาะสิเดี๋ยวสิลงสิล่วงเกินความกันนะ นี่สิกองฟืนกองไฟนี่จะเป็นลักษณะทรงเฮือน แบบดั้งเดิมเลยลักษณะทรงเฮือนดั้งเดิม ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดที่โรงเรียนแล้วเนาะ ตรงนี้
แม่น
ก็เป็น งามสุดแล้วเนาะนี่สองเดือนสองปีสองพันสอง โอ้ในชีวิตของเขาเท่านี้อาจจะมีแต่เทื่อเดียวนี่เลยเด็กที่ไข่ที่ตรงกันนี่ โอ้ยสั่งสั่งอยู่ถึงเวลาเนาะที่กูก็ ที่กูนี่ก็
เนี่ย จะมีเดินกระต่อเนาะ
นี่จะเป็น
กระต่อว่าย
ภายในอาคารเรียนนั่นที่เป็นนี่จะเป็นหอข่าว บอนติก เรียนการอหย่าง นี่ ต้องบอกก่อนเลยว่า คือน้องนี่เรียนมันแบบแบบนี้เนาะห้องเพิ่นนี่แบบอาคารเรียนมันบ่พอทุกคนเพราะว่า
แม่นเนาะ
แบ่งแบ่งกันนี่
ว่า
ห้องนึงจะมีสองห้องสิปนกัน
อยู่บ้าน
คือ
อยู่บ้านเฮานี่อันบ่มีอนุบาลแม่นน่ะเนาะ
บ่มีอนุบาลเถอะยังบ่ถึงผสมสมบูรณ์เท่านั้นแต่นี่เขาก็เรียนมาแบบนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็
อืม
ดีกว่า ดีกว่าซูซูน้องแหละนี่ก็เริ่มแบบพัฒนาแล้ว ซูซูน้องนี่แบบผู้เฮียก็เริ่มเอียงแล้วได้เริ่มเอียงแบบอันนี้ก็หากระตั้งไปประมาณสี่ห้าปีหลังนี่แหละนี่ปสามปห้าปสามเนาะ
แม่นล่ะ เบิ่นขออนุญาต ให้ให้เบิ่นก่อนเนาะ
โรงเรียนนี่ก็เป็นโรงเรียนแบบอาคารไม้ล้วนเนาะ
เนี่ย เนี่ยทุกคน
โต หลังคาจะเป็นสังกะสีสังกะสีจะเป็นแบบโครงการเพิ่นช่วยเหลือมาทุกคน โครงการเพิ่นช่วยเหลือมาก่อนที่นี่ก็คือ ห้องน้ำนี่ก็เป็นเพิ่นก็ช่วยเหลือมาเนาะแต่มีแต่ตัว อาคารเรียนยังบ่ได้เถื่อ
เนี่ย
นี่ก็จะเป็นมีสามห้องเนาะทุกคนทั้งหมดมีสามห้อง นี่จะเป็นห้องป
มีหอปห้าเนาะ
มีห้องปห้าไง
อืม
แต่บ่มีอนุบาลเนาะ
มี ปสี่
อันนี้จะเป็นบอลจอห์นรถของในตู้เขาเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นห้องปสอง ถ้วยจานกองเต็มเลย
นี่ทุกคนถ้วยจาน
โอ้นี่เพิ่นอยู่นี่ก็มีแบบ อาหารกลางวันอาหารตอนเที่ยงเลยเนาะ
เลี้ยงเข่ามัน
เรียนตอนเที่ยงเนาะทุกแบบโครงการของโครงการเนาะ
นี่ทุกคน
สุดอาคาสไตล์มินิเนาะสไตล์ นี่ก็ยึดมาได้นี่ แต่ว่า
เผาแล้ว
วิชาหัตถกรรมเนาะเขาก็เคยเฮ็ดเนาะนี่นี่
เสีย โอ้ อืม
กองไฟวิชาหัตถกรรมเนาะเขาก็เฮ็ดมื้อนี้ เป็นย้อนวัยได้ดีสุดทุกคน มาโรงเรียนนี่แหละย้อนวัยได้ดีสุด
แม่น นี่บ่อนั่งของ คู่เนาะ
โอ้ปลื้มเนาะโอ้ยเนาะ มาเท่าไรละคิดทอดตอนยังน้อยเนาะย้อนวัยได้ดีสุด นี่สิเป็นบ่อนเก็บเมียนปื้มหรือว่าห้องการที่ที่ในครูเพิ่นใส่ลมกันใส่ประชุมกันนั่นเนาะ
นี่ทุกคนเป็น ออกการ อืม
ห้องน้ำนี่ก็เป็นโครงการเพิ่นช่วยเหลือมาทุกคนมีแต่ตัวอาคารยังบ่ตัวอาคารเรียนยังบ่ได้เทื่อนี่มีแต่
นี่ทุกคน
ได้ห้องน้ำเนาะ ที่บ้านยาเซกับ หนึ่งห้องกลาง ห้องการ ห้องการเนาะห้องการตอนนี้เราก็สิพาพี่พาน้องทุกคนไปเบิ่ง
โอนซา
องศาเนาะแล้วก็ไปเบิ่งจุดชมวิวของหมู่บ้านเนี่ยจะเป็น
แม่น
ลาวข้าวบ่อนเก็บเมียนข้าวที่มีแต่ที่หมู่บ้าน จุดกวนเตียนหมู่บ้าน
มีแบบทุดเฮือง
พระเจ้า
เราเข้าเนาะ
อ่า
บองเก็บเมียเข้าเนาะ
โอ้หาเกี่ยวข้าวแบบเก็บเสร็จหมดแล้วนี่ที่มาเอาข้าวมาเก็บไว้กินแบบนี้
เด็กน้อยทุกคน
โอ้สร้างหรือว่า แต่ละหมู่บ้านที่มีการองค์สร้างมีที่ตั้งอยู่
พร้อม
สูงสุดของหมู่บ้าน
แม่นครับ
แบบแล้วก็ที่มี ที่ตั้งใหม่ทุกปีทุกปีเด้อทุกคนบ่แม่นว่าที่เอาที่แบบเอาของเก่ามา
แม่น
มาบ่บ่แปลงบ่แม่นเขาสิเอาแบบ เอาเสาเอาหยังเฮ็ดใหม่หมดเลยเอาเสือเนี่ยองค์สร้างนี่เฮ็ดใหม่หมด ถ้าฮอ ถ้าฮอปูนมันแล้วถ้าฮอแล้วก็ยางมันแล้วเดี๋ยวเขา ที่ถ่ายเบิ่งให้แบบอีกเทื่อนึงเนาะให้แบบละเอียดเลย
แม่น อินอินซ้อนเดือนไปมั้ยนะ อีซ้อนเดือนไปก็เขาจะตามหมายแล้วเนาะทุกคนโอนซาเนาะทุกคน
เอกลักษณ์ขององค์สร้างนี่ก็คือ เขาที่ยับไปแบบทุกปีทุกปีเนาะแต่กี้มันอยู่ที่
แม่น นี่กินอยู่เพจเนี่ยอยู่เพจ
แต่กี้ มันยับมาเลยทุกคนมันยับมา
แล้วก็มันยัน มันยามมาอยู่เพจแล้วก็ไปยับไปอยู่เพจอีก
เป็นพอยต์แบบทุกคนเนาะ
แม่น
ใช่ เห็นห้อยแล้ว
นี่นี่นี่
นี่เลยห้อย
นี่ทุกคน นี่นี่นี่
นี่นี่ ห้อยเก่า ห้อยสาวเก่านี้นี่เนาะนี่แล้วก็เขาที่ยับไปอีกทุกปีทุกปีเนาะ มื้อนี้ก็มีอุปสรรคในการถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะคือ ฝนตก
ฝนตก
แต่ว่าถึงว่าสิมีอุปสรรคเราก็บ่ยอมแพ้เนาะ เอฟ ซี ทุกคน นี่มันจะเป็น องเก็บน้ำหรือว่าอ่างเก็บน้ำขึ้นมาแบบมา
อ่างเก็บน้ำ
มาเฮ็ดไทยเพราะว่า
มันเห็ดโกย
เพราะว่าบ่ปานสดกล้วยเนาะแบบในคืน
แม่น
เพราะว่าแล้วก็มีแบบคนจีนเขามามาปลูก ยางพารา
นี่ทุกคน
เขาจะเอามาปลูกให้
สองพันสิบสาม
เพราะว่า เพราะว่าหมู่บ้านหมู่บ้านในไส้เก่าเขานี่ติดกับชายแดนหลายทุกคนเพราะว่าประมาณ ถ้าปกติคือถ้าบ่มีแบบถ้าบ่มีโควิดนี่คือ ข้ามไปประมาณสามสิบนาทีก็ฮอดตุก็ฮอดประเทศจีนแล้ว
แม่นแหละ
เฮาย่างไปเฮาย่างไปก็บ่ฮอดชั่วโมง
สองกิโลไปก่อนเธอแล้ว
บ่ฮอดชั่วโมง
ชายแดนลาวจีนเนาะ
เดี๋ยวเฮาสินำพาหมู่เพื่อนทุกคนไปยัง
ไปชม
จุดชมวิว
วิว
ของหมู่บ้านเนาะ
โอเค
ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ
โอ้ เมื่อยแฮงเนาะ
เมื่อยแฮง
นี่
บรรยากาศของความงามเดี๋ยวที่สิถ่ายวิวแบบงามๆแบบนี้
นี่ทุกคน
โอ้ฝนตกแบบนี้
มีหกสิบไปละคันเฮือเนาะ
นี่ที่ไปหลังคาเฮือนตั้งมาแล้วประมาณเศร้าไปปีเนาะ ปกติตะกี้จะเป็นแบบ ตั้งอยู่กลางชายแดงเลยทุกคนสมมุติมีแบบ
นี่ ตาอีพี่เนาะ
อยู่กลางชายแดงหั่นเลยนี่
แต่กี้
ที่เห็นบ่แบบเป็นป่านั่น
นี่ชายแดน
มีหมอกมีหมอกลง
เดี๋ยวซนให้เบอร์นึง
ตั้งอยู่กลาง
นี่ทุกคนชายแดน
ตั้งอยู่กลางชายแดงเลยทุกคนตะกี้นะ
ชายแดนพูดเนาะ
โอ้หมู่บ้านหมู่บ้านนี่น่าใหญ่มาหลายเทื่อแล้ว
นี่ชายแดน
ตะกี้อยู่ตั้งอยู่ฝุ่นอยู่อยู่ทางฝุ่น
สามเทื่อแล้ว
ทางฝุ่นอยู่ฝุ่นอยู่อยู่อยู่กลางชายแดงเลยทุกคนบ่แม่นอยู่ไกลดอกอยู่กลางเลยอยู่อยู่กลางครึ่งชายแดงเลยเป็นหมู่บ้าน
นี่มันอยู่พี่เนาะ แม่นแม่น
ถ้าบ่ใหญ่ลงมานี่สิเป็น น่าจะเป็นทางจริงไปแล้วนะ เพราะว่าถ้าบ่ใหญ่ลงมานี่สิเป็นประชาชนตอนจริงไปแล้วหมู่บ้านนี้นะ หมู่บ้านนี้ตะกี้นี่ย้ายหลายทุกคนตะกี้นี่มีมีอยู่ประมาณแปดสิบไปหลังคาขนาดแต่ว่าย้ายออกเนี่ยก็คือบ้านยาไซใหม่ก็ย้ายออกบาพระบาทเนาะย้ายออกไปประมาณสองบ้านนี่เนาะ
แม่น
แล้วแต่ ยังมีคนกลุ่มนึงนะยังตั้งบ้านอยู่ แล้วก็คือซื้อเป็นบ้านยาไซเก่าเขาเนาะ
ชมวิว
โอ้ยเนาะ <laughs> ตามพอมึงนอนห่างกระตือนเนาะโอ้เพราะว่ากรีดยางกินยางแล้วก็กู้ยางเนาะโอ้ประสักโคตรละ
แม่นแหละ
ตอนเช้านี้ก็ฝนตกฝอยๆจังซี่เลยทุกคนคือว่าบ่ได้ปากยางหรอกบ่สุดท้ายได้ปากเนาะ
คือ ปกติเฮา แบบว่าตอนค่ำก็ไปยาแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปโรงเรียนทุกคน
แม่นๆแล้วก็บ่เคยมีเวลาลงคลิปทุกคน บางคนถามว่าเป็นหยังบ่ลงคลิปแบบต่อเนื่องเลยเลยสินะเพราะว่าช่องเราก็เป็นแบบช่องที่ยังแบบช่องน้อยสินะยังช่องน้อยยังบ่มีผู้ติดตามหลายเลยแบบ
แล้วก็ แม่น
<coughs> อยากสิลงอยู่ดอกแต่ว่าบ่มีเวลาบ่มีเวลาเนาะ
มื้อนี้ก็อาทิตย์มื้อวันศุกร์เนาะ
ถึงมื้อวันศุกร์เนาะเลยมีเวลาแบบมารีวิวมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
แม่น นี่นี่คือบรรยากาศ
โอ้ เฮือนนี่ก็สลับซับซ้อน
สุดๆของหมู่บ้านเนาะ
เฮือนสังกะสีจังบ่ค่อยเห็นแล้วทุกคน
มีแต่กระเบื้องเนาะ
มีแต่กระเบื้องหมดเลยเฮือนสังกะสีจะบ่ค่อยเห็นแล้ว
มีแต่บ้านหลังคา
เดี๋ยวเราสิพาพี่พาน้องหมดทุกคนลงไปยังทางใต้สุดของหมู่บ้านญาไซเก่านี้จะเป็นเฮือนของแถวแซะเนาะ
แม่น
แถวก็แซะลักษณะทรงเยอะมีคนจีนคนมาสร้างให้โดยคนจีน คนอาคาเนาะคนอาคาจีนมาสร้างให้มีบอนนอนแถวแซะ เอาสอบมันนอนเลยโอ้ยจริงรักมะม่วงดีดิโอ้
ต่างคือเป็นตุ๊บเนาะ
อืม
เป็นตุ๊บหน่อยนี่
โอ้ยมะม่วง
บ่นอกของเฮานี่นี่
มะม่วงอ่อนทุกคน
นี่มันม่วน
มันแซ่บ มันแซ่บ
แต่ว่ามันมันเป็นกลิ่นของมันนี่มัน
มันจะจัง มันมีกิน
คือกำหมดแล้วนี่มันเหม็นกลิ่นของมัน
นี่นี่กินเคียวๆทุกคน
แม่น
นี่เหม็นคือผัก
นี่ทุกคน
โอ้ยนี่มักมักขามมักแมงที่เต็มหมดเลย
สภาพ สภาพเรือเนาะ
ส่งเงินนะ
อืม
มีทางเขาทางเขามาแต่เมืองสิงห์
มันสีเนาะอืมคือถ้าฝนตกแบบนี้แบบว่าฝนตกฝอยๆแบบนี้นี่ไปเมืองซีหรือว่าไปไสก่อนลำบากเนาะทางนี่มีแต่ขี้ตมว่าซะ
บรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้นี่เหมาะแก่การนอน
แม่นๆแม่น
นี่เพื่อน
ที่มีสองราคาเลยเนาะ
โอ้เพื่อนทางนี้เป็นตั้งปีตั้งงะเป็นงามขึ้นด้วยกัน
แม่น
มันเป็นหลังงามโอ้เป็นของทางคนเงียบหมดเลยตัวนี้
เป็นเรือนที่แบบว่าคล้ายๆคือกำหมดจังซี้
เป็นส่งเพื่อนของแนวผสมผสานเนาะ
แม่น
ส่งลาวกับ
นี่
อาคารผสม
เด็กน้อยเด็กน้อยกำลังนี่แบบว่านี่ยองกลางเนาะ
อาทิตย์ลี
นี่กำลังยองทุกคนโอเค
เขาเจ้าไอ้กล่อง
ไอ้ก่อนทุกคน
อืม
เฮาสิถ่ายให้เบิ่งแบบว่าบรรยากาศล้วนๆเลยทุกคนการถือว่ามื้อนี้นี่โอ้รู้สึกแบบว่ารู้สึกหนาวเนาะว่าฝนตกฝอยจังซี้น่ะ
พอ
นี่ทุกคน นี่ทุกคน โอ้
งามๆเนาะ
มีแต่เฮือนลานงามๆเลยทุกคน นี่เป็นไทยสุดของบ้านเฮาเนาะเอ
งาม โอ้เห็นบ่ทุกคน แนมไปทำลายแบบมีแต่คนมีแต่สวนยางพารา
แม่นละ
ยางพารานี่หมด
นี่เป็นปานซ่าเด้อทุกคน
เพราะว่ามีเพราะว่าเป็นอาชีพหลักของคนที่ที่นี่เนาะ น่าจะเป็นแบบอาชีพหลักของคนแบบอยู่แถวเมืองสิงห์เนาะ
แม่น
อยู่เขตมอมีส่วนหลายสิภาคตัวอย่างเนาะแต่
แม่น
สองสามปีหลังนี่ก็มีแบบ คนลงทุนก็คือมีแบบ สวนอ้อยนะเขาเจ้าก็เริ่มแบบปลูกสวนอ้อยแล้ว
อืม
แต่ก็บ่เท่าการกรีดยางเนาะ
แม่น
คนกรีดยางมันหลายกว่า
เพราะว่าสวนยางมันหลายเติมเด้
มันหลายเติบแต่ว่าคนที่มาปลูกยางอยู่แถวบ่มอมีอยู่แถวนั่นอยู่แถวมาแต่ทางเมืองสิงห์นี่จะหลายแต่ว่าคนต่างถิ่นมามาปลูกนี่จะหลายกว่าเนาะ นี่จะเป็นแบบ ไทยสู้ของหมู่บ้านแล้วนี่
แม่นไทยสุดของบ้านเฮา
โอ้แถวนี้มีแต่เฮือนหลังงามๆเนาะ
แม่น
หมู่บ้านนี้ก็ไอ้ไมโมกุลไอ้ฮักของพวกน้องนี่ได้เชิญได้ถ่าย
ได้ไทยไปแล้ว
เพิ่นได้ถ่ายไปแล้วเนาะแต่ว่า มี เอฟ ซี ทางหนึง
ปันบางคนหรือว่า
บางคนยัง บ่ได้เบิ่งบ่ได้ส่งแต่ว่าเพราะว่า
บ่ทันบ่บ่ทันได้เบิด
เอฟ ซี ส่วนหลายนี่ติดตามมาจากช่องไอ้มาไมโมกุลเนาะแต่ว่า
แม่น
ยังมีแบบบางท่านมีผู้ติดตามมายังบ่ได้เบิ่งก่อน
แม่นแม่น
เราก็ได้ได้ถ่ายให้ใหม่เนาะ
นี่ทุกคน กำลังนำฟิงไฟอยู่ทุกคน
นั่งผิงไฟโอ้โล่งกับเนาะงามเหมือนเบิ่งอ่ะที่ทอน
มีแต่เฮือนหลังงามๆเลยทุกคน
เป็นเฮือนไม้แป้นหมดเลย
นี่ เป็นกระเบื้องสีเดียวกันหมดเลย โอ้
คงจะรวยหน้าดู <laughs> นี่กล่องยางกล่องกล่องยางเอ้ยยางพารา
นี่
คือว่า หมู่บ้านโซนอาคารเนาะ สไตล์บ้านๆ
เจ็ดบาทอะไรเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย นี่มาทางหรืออะไรกันครับ
นี่โอ้
นี่มันใช่ที่ทาง
นี่เด็ดหน่อยทุกคน
ครับ เออ
กำลังรีมวนอยู่
จ้าหน่อย จ้าหน่อย
เริ่มสาวเลยทุกคน เริ่มมีนมแล้วโอ้ย ย่อเนาะทุกคนย่อนย่อนย่อน
นี่มะม่วง
นี่มามวนทุกคน
ตามเจียวมันรักกินดีบ่เนาะ ตามเจียวมันแดกมันรักกินดีบ่ โอ้ยเนาะ
ทุกคนเสาเฮือนได้นี่
สองคน
เสาเฮือนที่เอาค่อยลามมาเนาะ
รักผู้เดียวเนี่ยเนาะ
ลาผู้เดียวเลยบ่ส่วนไผ
นี่
นี่
น้องแตกเชิดเนาะเขียนน้องแตกเชิด
เฮียนเนาะแปลกเคิดเนาะ
เรายังบ่มีเวลามาถ่ายเนาะเพราะว่ามีแต่ว่ามี
นะ
เอฟ ซี
มี เอฟ ซี คนไทยไปอยู่ไปเฮเวียดอยู่เยอรมันเพิ่นมาช่วยแล้วแต่ว่า
เป็น
ยังบ่ทันมีเวลามาถ่ายคลิปเนาะ
ยังยังบ่มีเวลาไปเรื่อยๆ
นี่
เออ
อันนี้ก็ถ่ายสุดของ บ้านเฮาเนาะ
นี่จะเกิด
ทางนี้ไปทาง ชายแดนจีนกับลาวเนาะ
สวัสดีจี ไปออกไปจากนี่ประมาณ
สองกิโลปลายนี่
ประมาณสิบห้านาทีก็ฮอดแล้วเนาะ
นั่นแหละ
ฮอดนั่นแหละ อยู่อยู่ใต้นั่นสิมีแบบแนะนำห้วยเด้อทุกคนนะลืมบอกนี่เดี๋ยวลองมาสิหมู่บ้านนี้นี่อยู่ใจกลางคือคล้ายๆเป็นดอนเลยทุกคนนี่
แม่น
ทางเข้าหมู่บ้านสิมีแบบน้ำห้วยทางใต้ทางตะเวนออกสิมีน้ำห้วยทางตะเวนทางเหนือก็สิมีน้ำห้วยเนาะอ้อมรอบด้วยน้ำเมืองเลยทุกคน
แม่นละ
โอ้ยเนาะนี่เป็นตักเงินเนาะ สั่งแปลกบัลล่าได้กันเนี่ย
อะไรทำไมกันนี่
โอ้ยเนาะมีแต่เบิ่งไปทางใดก็มีแต่กบมะม่วง
แม่นแม่นโอ้ ต้นหนูกิบโมเลยทุกคน
โอ้ยเนาะ กูลัง
นี่
งึดน้ำต้นนูนี่เนาะเนาะ ไม่เวียนยังได้กินข้าว
อยู่ลาลากะไดกี่ข่าวได้ต้นหนูนี่
นี่มามาลิงจี
นี่มันลิงจีนทุกคน
ลิงจีทุกคนยังบ่สุกเนาะ
เนี่ยบ่สุด
ต้องมานี่จะเป็น มีหมากลำไยที่บอกบ่แม่นนะ
ไม่ไม่ไม่
บ่แม่นลิ้นจี่บ่
ลิงจีนคือกัน
ลิ้นจี่บ่ หรือว่าอยู่เฮือนอาตานี่เนาะมาลำไย
แม่น นี่ทุกคน
นี่มีลำไย
นี่มันลำไยด้วย
ยังอ่อนอยู่ โอ้ยเนาะ
นี่ทุกคน ใจกันของบ้านเฮาเนาะ
คือการตรงที่เราเป็นคลิปนะคลิปนี้อาจจะยาวแน่หนึ่งนะทุกคน
แม่น แม่
เสาเฮือน
เสาเฮือนเอาค่อยลามมา
เขาเจ้า เขาเจ้ากำลังสิตั้งเส้นใหม่ที่บอกเนาะ
แม่นละ โอ้มีแต่เสาเฮือนงามๆเลยทุกคน
มีแต่เสาเฮือนเต็มไปหมด
นะ เป็นบ้านที่ติดกับ ชายแดนจีนเนาะทุกคน
เป็นบ้าน
แล้วก็ติดกับธรรมชาติ นี่
ใส่ชีวิตติดพันกับธรรมชาติส่วนหลาย
นี่โอ้ นี่
เสาเฮือน
เอาคือคนเดียวเลย
เอิ้ง นี่เด้อเทียบเทียบกับโตนะ
บ่แพ้ที่นี่นี่ นี่
ฝ่ามือนี่เด้อ แม่ขึ้นมาได้แล้วนี่ บ่ครึ่งแล้ว ถ้าใส่นั่น
อืม
คุณยาย น่ะจะใส่สักสิบ เสาคนนี้แหละจึงยุบได้นะ
ว่า
เสาเพื่อก็ใหญ่พี่เลิกเว้ย ยอมยอม ยกบ่ไหวอ่ะ
ยอมเลยทุกคน
แต่ว่าเสาเฮือนตะกี้นั่นสมัยก่อนน่ะสิเสาเฮือนบ่ใหญ่จังซี่ได้เบิ่งคือของเฮือนก็ไปเซฟเป็นตัวอย่างเนาะนี่ก็ตั้งมาหลายปีเติบแล้ว
แม่น
ปีน้อยนั่น
สิบเก้าปีแล้วทุกคน
มะม่วง เป็นตาแซ่บสุดน่ะ อุ้ย
นี่ <laughs> อ่าตาเพิ่นเป็นย้อนเด็ดน้อยเนาะเป็นย้อนเด็ดน้อยเลยทุกคนโอเค
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบขอลาเป็นเพียงเท่านี้เนาะ <coughs> ใครที่ว่าติดตามรับชมคลิปจนจบก็ขออกขอบใจเป็นอย่างนี้เนาะที่ช่วยเบิ่งเนาะเพียงแต่เจ้ามาเบิ่ง <laughs> คลิปของเราก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปอื่นต่อไปเนาะคลิปใดอยากให้เฮ็ดคลิปแนวใดหรือว่าให้คลิปสไตล์ใดก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะหรือว่ามื้อนี้ก็มื้อนี้มีของบกพร่องหรือว่าข้อเสียแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันมาได้เนาะเราสิพยายามปรับปรุงพัฒนาเรื่อยๆเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะสบายดี
แม่แม่